ขันติวาทิชาดก ชาดกว่าด้วย นักปฏิบัติธรรมตัวอย่าง พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องของพระเทวทัต สมัยเป็นพระเจ้ากลาพุ ประพฤติผิดในพระองค์ผู้เป็นดาบสแล้วถูกแผ่นดินสูบ ให้ภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้มักโกรธฟัง โดยทรงตำหนิเธอว่า บวชในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้ไม่โกรธแล้วแต่ยังโกรธอยู่ โบราณกบัณฑิตทั้งหลาย แม้จะถูกเฆี่ยนตีเป็นพันครั้ง แม้จะถูกตัดมือตัดเท้า ถูกตัดหูและจมูกอยู่ ก็ยังไม่โกรธเลย ดังนี้แล้วตรัสเล่าชาดกนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งพระเจ้ากลาภุกสิกราช เสด็จครองราชย์ณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติเกิดในตระกูลพราหมณ์ซึ่งมีทรัพย์สินถึง80 โกฏ มีนามว่า กุณฑลกุมาร ได้ไปศึกษาสัพพศิลปวิทยาการจากสำนักตักกศิลาจนจบการศึกษาแล้วกลับมาบ้าน ต่อมาไม่นานบิดามารดาก็สิ้นชีวิตไป จึงให้สำรวจหาทรัพย์สินของตระกูลทั้งหมด ปรากฏว่ามีเป็นจำนวนมหาศาล จึงคิดอ่านด้วยปัญญาว่า บรรพชนปู่ตาและบิดาของเราสู้อุตส่าห์เก็บรวบรวมทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ แต่ก็ไม่อาจนำเอาติดตัวไปได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ต้องทิ้งไว้มากมายก่ายกองเช่นนี้ แต่เราควรจะนำเอาไปให้ได้ คิดได้ดังนี้จึงคัดสรรพทรัพย์สินทั้งหมดออก แล้วให้เป็นทานไปทั้งหมด ใครควรได้สิ่งใดก็ให้สิ่งนั้นไปตามความเหมาะสม มิได้เก็บไว้ใช้เป็นส่วนตัวเลย เมื่อให้ทานสมบัติหมดแล้ว ก็มุ่งหน้าเข้าป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษีเลี้ยงชีพด้วยผลหมากรากไม้ตลอดกาลนาน ต่อมาท่านต้องการจะเสพรสเปรี้ยวรสเค็มบ้าง จึงได้เดินทางมายังถิ่นมนุษย์ เข้าไปพักอาศัยอยู่ในพระราชอุทยานเมืองพาราณสี วันรุ่งขึ้นได้ออกภิกขาจารไปตามถนนในเมืองจนถึงหน้าบ้านของเสนาบดี เสนาบดีเกิดศรัทธาจึงนิมนต์เข้าไปฉันโภชนาหาร ที่เขาจัดไว้สำหรับตน ที่บ้านแล้วนิมนต์ให้อยู่ประจำที่พระราชอุทยาน เพื่อตนและญาติมิตรจะได้ทำบุญกัน ท่านก็รับนิมนต์โดยเอาการดุษฎี อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้ากลาภุเสด็จพร้อมด้วยนางสนมจำนวนมาก ไปประพาสอุทยาน ทรงเสวยน้ำจันทร์จนมึนเมา แล้วบรรทมอยู่บนตักของนางสนมคนโปรด ผู้นางสนมคนอื่นๆก็ขับร้องประโคมดนตรี เฮกล่อมไปตามปกติ จนเห็นพระราชาบรรทมหลับสนิท จึงวางเครื่องดนตรีแล้วค่อยๆออกไปสนุกสนานเล่นหัวกันห่างๆ วิ่งเล่นหัวกันพลางเพลินไป จนเห็นพระโพธิสัตว์นั่งสำรวมอิริยาบถอยู่ จึงได้สงบกันแล้วเข้าไปนมัสการ พร้อมทั้งอาราธนาให้เล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้พวกตนฟัง ซึ่งพระดาบสก็มิขัดข้อง แสดงธรรมให้พวกนางฟังอยู่ ฝ่ายพระเจ้ากลาภุทรงตื่นบรรทมขึ้น แล้วถามหาพวกนางสนม พอทราบว่าพวกนางไปห้อมล้อมฟังพระดาบสแสดงธรรมอยู่ ก็ทรงพิโรธ ฉวยพระแสงดาบเสด็จรี่ตรงไปที่พระดาบส หวังจะประหารเสีย แต่พวกนางสนมที่ใจกล้าพากันแย่งพระแสงดาบไว้ได้ และทูลให้ระงับพระอารมณ์ พระองค์จึงเสด็จเข้าไปใกล้ๆพระโพธิสัตว์ แล้วตรัสถามว่าท่านถืออะไร พระโพธิสัตว์ได้ถวายพระพรไปว่า ถือขันติ ขันติวาที จึงตรัสถามว่าขันติคืออะไร ถวายพระพรว่าขันติคือความไม่โกรธ ในเมื่อเขาด่าเขาทุบตีหรือเขาประหาร จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นจะได้เห็นกันว่าจะขันติได้แค่ไหน จากนั้นรับสั่งให้ไปตามตัวเพชฌฆาตมา เพชฌฆาตก็รีบแต่งตัวนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาด พัดดอกไม้แดง ถือขวานและหวายหนามตามธรรมเนียมของตนมาเฝ้า เมื่อเขามาถึงทรงรับสั่งให้จับพระดาบสนอนคว่ำแล้วเฆี่ยน500 ครั้ง ให้นอนหงายตะแคงซ้ายตะแคงขวา แล้วเฆี่ยนอีกท่าละ500เป็น 2,000 ครั้ง เพชฌฆาตก็ปฏิบัติตามนั้น จนร่างพระดาบสมีแต่รอยแผลอาบไปด้วยเลือด หนังกำพร้าเปิด หนังขาด เนื้อฉีกเป็นริ้วรอยไปหมด พระราชาตรัสถามอีกว่า ท่านถืออะไร ดาบสก็ถวายพระพรไปว่า อาตมาถือขันติ แต่มหาบพิตรคงเข้าใจว่า ขันติอยู่ที่เนื้อหนังของอาตมา ความจริงขันติมิได้อยู่ที่เนื้อหนัง แต่อยู่ที่ดวงใจของอาตมา ซึ่งมหาบพิตรไม่อาจทอดพระเนตรเห็นได้ต่างหาก พระราชาจึงสั่งให้จับมือพระดาบสพาดบนเขียง แล้วตัดจนมือขาดกระเด็นทั้งสองข้าง เหมือนกับตัดหยวกกล้วย ตรัสถามอีกว่าถืออะไร ก็ถวายพระพรตอบเหมือนเดิม จึงตรัสสั่งให้ตัดเท้าทั้งสองเสีย เขาก็ตัดเท้าท่านขาด โลหิตไหลออกจากท่อนแขนและท่อนขาที่เหลือ เหมือนน้ำคลั่งที่ไหลออกจากหม้อ ถึงกระนั้นก็ยังไม่ทรงหยุดความโหดร้าย ได้ตรัสถามเหมือนเดิม พระดาบสก็ถวายพระพรตอบเหมือนเดิม จึงรับสั่งให้ตัดหูและจมูกเสีย เพชฌฆาตก็ปฏิบัติตามนั้น แม้ปราศจากแขน ขา หูและจมูก พระดาบสก็ถวายพระพรว่า มหาบพิตร สำคัญว่าขันติอยู่ที่มือที่เท้าที่หู หรือที่จมูกของอาตมาหรือ ขันติมิได้อยู่ที่ตรงนั้น แต่อยู่ที่ดวงใจของอาตมา ซึ่งมหาบพิตรไม่อาจจะทอดพระเนตรเห็นได้ต่างหาก คำพูดนั้นสร้างความพิโรธให้แก่พระราชาโฉดเต็มที่ จึงรับสั่งว่า นั่งประคองขันติไว้ให้ดีเถิด เจ้าชลินชั่ว แล้วทรงกระทืบไปที่หน้าอกตรงจุดหัวใจของพระดาบสเต็มแรง แล้วเสด็จกลับ เมื่อพระราชาเสด็จกลับไปแล้ว เสนาบดีจึงเข้าไปประคองพระโพธิสัตว์ เช็ดเลือดออกจากร่าง ห่อปลายมือปลายเท้า หูและจมูกที่ถูกตัดขาดไว้ ที่ชายผ้าห่ม ค่อยๆพยุงให้ท่านนั่งแล้วถอยห่างออกมา นมัสการว่า หากประสงค์จะโกรธก็โกรธเฉพาะพระราชาเถิด อย่าได้โกรธผู้อื่นเลย แล้ววิงวอนขอว่า ข้าแต่ท่านผู้มีความเพียรใหญ่ ผู้ใดสั่งให้ตัดมือตัดเท้าหูและจมูก ของพระคุณท่าน ขอพระคุณท่านจงโกรธเฉพาะผู้นั้นเถิด อย่าได้ทำให้แคว้นกาสีนี้พินาศเลย พระโพธิสัตว์สดับวาจานั้นจึงกล่าวว่า พระราชาพระองค์ใดรับสั่งให้ตัดมือ เท้า หู และจมูกของอาตมา ขอให้พระราชาพระองค์นั้น จงทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานเถิด บัณฑิตทั้งหลายเช่นกัน อาตมาย่อมจะไม่โกรธเคือง กล่าวฝ่ายพระเจ้ากลาภุเมื่อเสด็จกลับ พอคล้อยจักษุพระโพธิสัตว์เท่านั้น แผ่นดินที่หนาถึง 240,000 โยชน์ ก็แยกตัวออกเหมือนผ้าขาดกลางผืน เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมาจากอเวจีมหานรก ห่อหุ้มคลุมร่างพระเจ้ากลาภุ เหมือนถูกผ้ากำพลแดงคลุมพระองค์ไว้ฉะนั้น เท้าเธอเสด็จเข้าสู่ประตูพระราชอุทยานนั้นเอง แต่ได้ไปประดิษฐานอยู่ณอเวจีนรกแล้ว ส่วนพระโพธิสัตว์ก็ได้ทำกาละในวันนั้นเอง พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่า พระเจ้ากลาภุในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัต เสนาบดีได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนขันติวาทีดาบสก็คือพระองค์เองดังนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ